วันนี้บัวงามพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนัดนะจ๊ะ นี่มีร้านเสื้อผ้า ร้านขายอาหารไทย ขายสตรอเบอรี่ มีร้านกาแฟอยู่ข้างหลัง ขายเสื้อผ้า ขายเชอรี่ มีคนวาดภาพเหมือนด้วย วันนี้เงียบๆ คนไม่ค่อยมีเดินเลย นี่ก็เป็นตลาดนัดในเมืองที่บัวงามอยู่นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูร้านของบัวงามกันจ้า ขายขนมไทย วันนี้มีขนมเปี๊ยะ ขนมชั้น มีหม้อแกงไข่ มีขนมช่อผกากรองนะคะ แล้วก็มีน้ำเฉาก๊วย มีชาเย็นด้วย อันนี้คือบัวงามทำเองหมดเลย นี่ก็เมืองที่บัวงามอยู่ก็จะเป็นเมืองเล็กๆ ไม่ใหญ่โตอะไรมาก แต่รับรองว่าสวย อันนี้เป็นโบสถ์ประจำเมือง ก็ไว้วันหลังบัวงามจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อื่นกันอีกนะจ๊ะ ติดตามกันด้วยนะ